จ๋าเหมียวนอนหลับเหรอ ฮะ นอนหลับเหรอโอ้ยสวยหลับเออหลับง่วงนอน สวยง่วงนอน สวยจ๋า สวัสดีจ้า นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอ้ยกวนก็ไม่ร้อง เดี๋ยวนอนที่น่ะเดี๋ยวนอนที่ สวยเอ้ย สวยพิฆาตสวัสดีสิ สวัสดีจ้า สวัสดี FC ดิสวัสดีจ้า สวัสดีเร็วๆสวัสดีจ้า สวยเอ้ยเอ้ย เอ้ยสวยง่วงนอน สวยจ๋าสวัสดีจ้า หนูนอนก่อนนะคะ FC จ๋า หนูนอนก่อนจ้าเร็วๆหนูนอนแล้วค่ะกระพริบตาเร็วปิ๊บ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  กระพริบกระพริบหนูง่วงนอนใช่ไหม สวยง่วงนอน จุกกูจุกกูจุกกู จุกกูจุกกูสวยจ้าสวยจ้าเอ นั่นนั่นนั่น กวนหลายรำคาญแล้วใช่ปะ อย่ากวนฉันฉันจะนอน เธออย่ากวนฉันฉันจะนอน หือตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยจะเอาไปปล่อยที่วัดเนี่ยเอาไหม เอาไปปล่อยที่วัดเลยไปอยู่กับหลวงพ่อไหม ฮะ ไปอยู่วัดกับหลวงพ่อไหมไปไหมยายจะเอาไปเอาไปไปไป ไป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  ไปไป โอ้ยง่วงนอนแล้วอย่ากวนหนูใช่ไหม นอนเอา bye bye สิ bye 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 เอา bye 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 ก่อน bye bye เอา bye bye ไหม bye bye หนูนอนก่อนนะ bye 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 โอเค bye bye สวยจ๋า